ท่านผู้ชมป้าทิพ Channel จะพาไปตามแนวทางอาจารย์แมวค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ดีทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
เออ สิเฮ็ดจังได ก็รอก่อน เอายามเว้นแด่ๆแล้วเฮา
เมื่อใดล่ะครับอาจารย์
มื้อนี้มันก็ค่ำละ หลานก็อยู่เฮียนก็บ่มีคนเบิ่งนำได้ผู้หนึงปล่อย
คันมื้อใดก็
เป็นเมื่อใดครับอาจารย์
มื้อใดสิได้มานำบัด
เอาที่ มีกระหมู่เพิ่นโทรเสียงเว้ากันแซวๆอยู่มันว่า เออเอายามเว้นนั่นล่ะรอผมนี่ค่อยว่า เอาจังได มื้ออื่นนี่วัน
จันทร์วันจันทร์จ้ะ
วันจันทร์
วันจันทร์ มันเป็นวันลอย
วันลอย
รอแหล ไว้ใจบ่ได้
วันจันทร์นะ
คนเกิดวันจันทร์ก็ไว้ใจบ่ได้
โอ้ยข่อยก็
วันอังคาร
เว้าอีหลีก็คือเว้าเล่น
วันจันทร์เด้อค่ะ
เว้าเล่นก็คนบ่เชื่อดอกเว้าอีหลีก็บ่เชื่อคันเว้าเล่นมันเชื่อ
นอกจากเลขทรงนี่ไหม
คืออยากให้
ครับ
มือเดียวไหม
อยากให้มื้อเดียวแล้วบ่
แต่ว่าเลขวันเนี่ย
ครับ
ก็มันสิบ่ไกลตัวเก่า อาจเลขเก่าสิมาซ้ำเด้อ
ไกลตัวเก่าอาจจะเก่าจะมาซ้ำ
สิมีเกตหรือหกล่ะ มาอีก
มีเจ็ดมีหก
ครับ
เจ็ดจะมาเทิงมาไต่เนาะครับ
ย่านมาเทิงแห้ง
เจ็ดจะมาเทิงเนาะ
มาเทิงแล้วครับ
ตั้งไต่จะมาตัวใดเนาะครับ
ทั้งใต้นี่สิมาเก้าใช่ละ
ไต่มาเก่า
เก้ามี
เก่ามีแท้
มี
มีอยู่
มี
แต่บ่ทันรับรอง
เออแต่ว่าท่านมั่นใจ
มื้อนี้ได้มื้อนี้เฮาสิได้
ไอ้ไปนอนฝันอีกเบิ่งก่อนมื้อแรงเด้อ
เมื่ออาจารย์
ฮะ
มื้อนี้จะให้ได้อันละตัวแค่นั้นบ่ บนตัวหนึงล่างตัวหนึงแค่นั้นบ่
เออเอาไปทำนั่นก่อนเนาะ
ห่วย
ให้เบิ่งซะก่อน
พอชิมล้างก็สั่นท้องมื้อนี้ พอชิมล้างพอหายอยากเลยเนาะ
รอเอาก่อน
เมื่อใดครับอาจารย์บ่จะได้ตั้ง
เอายามเว้นดีกว่า
ยามเป็นเมื่อใดครับมื้ออื่นกับวันจันทร์วันอังคารวันพุธ
ซะ
มื้อฮื้อวันไหนล่ะบ่ทีนี้
เพราะว่ามื้ออื่นวันจันทร์น่ะนะเฮาบ่อยาก
พุธ
วัน
พุธมื้อวันอังคาร
วันอังคารวันอังคาร
พุธ
ข้าหนูแข็งเนาะ
พุธบ่
วันพุธแล้ววันพุธแล้วมันจะได้พร้อมกัน
วันพุธมื้อนี้วันที่ 10วันอาทิตย์11
วันอังคาร
วันอังคารมันจะขังพุธ
11จันทร์2คาร13พุธ
แต่ว่าปกติเด้อ ก็บางคนเพิ่นก็สิอาจสิฮู้กว่าเฮาก็มีอยู่เนาะ วันอังคารเพิ่นไปหาโชคหาหยังเนี่ยเพิ่นบ่ค่อยอยากให้เอา คือมันเป็นวันแข็ง ทำใดทำหนึ่งมันบ่ค่อยหมาน คือลงไห้ลงหน้าคือกันครับปกติหม่องใดมันแข็งแล้วเฮาบ่ตาไปเลี้ยงวันอังคาร ก็ซ้ำไปเสริมมัน
เลี้ยงวันพฤหัสเลยล่ะ
อาจารย์ เมื่อกี้เห็นอาจารย์ว่าแต่งขันหาขันแปดขันหมากผู้นี่ สิแต่งหลายปานใดแต่งจากบาทจากร้อยจากพัน
เองไปได้กับหมู่ที่ได้ตั้งหูเนาะ
คันไปซื้อเอามันบ่แพง
เท่าไหร่ล่ะครับ
376 บาท
376 บาทนะครับ
376 บาท
บ่แพงดอกครับพี่น้อง
บ่แพงเด้อ
บ่แพงบ่แพงพี่น้องขันหมาก
376 บาท
จำเอาเด้อ
พันบาท
ไปหาซื้อเอาพี่น้องหาซื้อเอาเด้อนะครับ376 บาท บ่แพงดอกนะครับ
376 บาท อาจารย์แมว
376 บาทนะครับเนาะบ่แพงดอก
บาทอาจารย์แมว
อืม
ซื้อไปซื้อขัน
ไปหา ค่าคู่ค่าค่าย นะครับใครจะต่อยอดก็ต่อไป
แต่งวดว่างหันนั่นว่างที่ผ่านมา
นะครับ
ผมก็อยากมาสรุปเลขให้พี่น้องอยากมาอย่างคักนะครับ แต่ผมบ่มีรถ ว่าไว้ซื้อ เนาะเพราะว่ายามใดมันสิรวย ผมก็บ่หวังรวยเนาะปานนี้ล่ะเนาะ อายุเฮามันปานนี้ล่ะ
พอได้กินได้อยู่ก็พอแล้ว
ตอนผมนี่หามอไซค์ขี่มากับโอ้ยเนาะขากับบ่ดีว่า มันก็ไกลเด้ครับ ถ้ามันอยู่ฝั่งนี้คือกันก็สิมาฮอดอยู่มื้อนี้ แต่แม่นมาสรุปให้มื้อนั้นกับพี่น้องสิถือกันหลาย เอาอีหลีครับบ่แม่นเว้า
หนูเนี่ยจริงๆเด้ออาจารย์เลย
การ ว่าก็เอาเด้อ
376 บาท
เออคันว่าเข้าใจก็ถาม
ครับผมเอาพี่น้องได้แล้วฮะขันหมากเบน
เอาได้แล้วฮะ
ไปหาซื้อเอา
ค่ะ
ในตลาดนะครับ
376 บาท
376 บาทครับ376
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ครับผม
376 บาท
เดี๋ยวรอติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะอาจารย์แมวจะมาลงทำพิธีอีกครั้งหนึ่งที่ศาลตะเสียตาจันยายมีนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
เมื่อใดเนาะนี่เนาะ
90 บาท
มันว่าอย่างไร
10 บาท
พวงมาลัย90 บาท
พวงมาลัย90 บาท
เอาพวงมาลัย90 บาท
พวงมาลัย 90 บาท
ขันเบง 376 บาท
7 บาท
376 บาท โอ้ยบ่ทันได้ออกจากหม่องอยู่เนาะ376 บาท ค่ะขันบักเบนค่ะคู่ค่ะคาย
โอ้ย
376 บาท
เออมามื้อนี้กับบ่ทันได้
พวงมาลัย90 บาท
เด้อ เออ คือว่าผมเองจานแมวมามื้อนี้ก็บ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดดอกมาว่าผมมาธุระ มาแต่ทั้งหลักกิโลพุ่นล่ะผ่านๆมาในหลายหม่องอยู่
แน่นอนเนาะ
แต่มันก็บังเอิญอย่างใดเพิ่นยังจอจงสอดออกมาใส่นี่มาจำได้อยู่บ้านนี่มองประตูเขาวัดเพิ่นนี่ ได้ลวงมาสับ
บ้านหลวงปู่
นี่นะบ้านผม คันละแม่ ก็รอถ้าเบิ่งเอา
เสียยังบ่ทันตา
มือเฮานัดกัน เออผมสิปล่อยอีหลีงวดนี่ปล่อยให้ตายาอยู่โดนเล่าโดนแล้ว เฮ็ดเรียนนี้เฮ็ดเรียนนี้ถือว่าเฮ็ดเยอะๆมาโดนหลายเดี๋ยวงวดนี้จังค่อยว่าเดี๋ยว
ให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินเด้อ
ที่สินหลาย
มื้อนี้
มีหยังก็
ปลดหนี้ปลดสินงวดนี้ จะไปหาซื้อมาทา376 บาทกับผมได้90 บาทนี่
ค่าคู่ค่าคายไปซื้อพันบักบิงใบเนาะ376 บาท
กันเข้าใจไปซื้อเลยหาลอตเตอรี่รถได้สุกคน
ครับ
เอาอีหลี
ไม่ใช่
มาแน่นอน
76 บาทบ่376 บาท
76 บาท
พวงมาลัย90
พวงมาลัย90
ซื้อไว้ครับ
90 บาท
3-4 ใบก็ได้ครับมันนี่อยู่เลย
30 ใบพอดี
3-4 ใบ3-4 ใบก็พอแล้ว
ผมไป
เดี๋ยวเราติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะ
โอ้ยไปวัด
อาจารย์แมวค่ะ ก็รอติดตามอีกต่อไปค่ะ
อาจารย์จะมาวันพุธ
ค่ะ
วันพุธประมาณถึงโมงครับ
ผมสิมาตัดสินให้เลย เลข ผมว่าหลายตัวดอกเลขจานแมว
11 12
มีบนแค่นั้น
13
กับลาง
วันที่13ครับวันพุธนะครับ
ว่าได้ว่า
วันพุธนะครับ
วันพุธ
มาเด้อ
บนนี่บนนี่บนนี่บนดอกมันหลายเรามีเงินย้าย คือให้ล่างกับบนเนี่ยย่างละคู่ถือก็ได้ว่าถือก็บ่ต้องเสียใจ
จ้ะ
บ่ต้องไปย้ายมันหลาย
ค่ะค่ะอาจารย์แมวจะมาค่ะ ได้แนวทางแล้วค่ะจากอาจารย์แมวค่ะ ไปซื้อบอกว่าวันพุธจะมาค่ะ ให้ไปซื้อขันบักเบงมาค่าครูคาย376 บาท แล้วก็ซื้อพวงมาลัยด้วยพวงมาลัย90 บาทค่ะ ก็ได้แนวทางไปนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วไม่สนับสนุนทางช่องให้ป้าทิพย์ Channel ค่ะ ไม่เลื่อนผ่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาเจอกันขอให้ท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าทิพย์ Channel ก็ขอจบคลิปนะคะ ลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะป้าโตค่ะค่ะค่ะ <laughs> โอ้เก่งไว้เด็กเนาะ
ว่าสิซอยเลียลูกเต่าเราล้างว่าสิซอยเลียญาติพี่น้องบ่ว่าจะเป็นทุกส่วน
อาจารย์เมียว
ตำบลใดก็ดีซอยเหลือให้เพิ่นได้ไปกินไปใส่เด้องวดนี้ผู้ขาเองก็จะได้มาฮอดมาถึงบ่มื้ออื่นกับมื้อฮื้อผู้ขาก็จะได้มาฮอดมาถึงจะได้นำเขามาฮอดมาถึงมาบอกมากล่าวบ่ว่าจะเป็นพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดี
ป้าทิพย์ Channel ค่ะเข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะ ค่ะ อาจารย์แมวนะคะ มาที่หลักกิโลให้โชค กิโลเฮียนศาลตาจันตาเซยายมีค่ะ
เราหลานอยู่ในสถานที่หมองนี้ เฮ็ดจังไดผู้ขาเองกับบ่ตัวบ่ต้มญาติพี่น้องลูกเต้าเล่าหลานฮอดมือมันสะก่อนผู้ขาสิปล่อยให้มันคักๆเบิ่ง เฮ็ดจังไดก็ให้นำไปซอยเหลือผู้ขาเด้อ ถ้าหากว่ามันยังอยู่สามตัวบนก็ให้นำไปนิมิตความฝันของผู้ขาเบิ่ง ถ้าหากว่าบุญญาบารมีของผู้ขายังมีอยู่ หรือว่ายังหลงเหลืออยู่ก็ขอให้เจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดี บ่ว่าจะเป็นพร้อมทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดี ผู้ขาเองมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มา ลบมากวนบ่ได้มาความเห็นเพียงลายแนวใดเด้อยากแวะมาเยี่ยมยามถามข่าว อยากมาขอกราบคารวะแก่เจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดี ผู้ที่มีหูเจ้าตาทิพย์ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชก็ดีบ่ว่าจะเป็นพร้อมทั้งเทวดาฟ้าดิน จงบันดลบันดาล จงลงมาจำหัวยังกำลังแก่ผู้ขาเด้เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ผู้ขาตลอดปลอดภัย ขอให้ผู้ขามีโชคมีชัยเด้อให้ได้นำ บุญญาบารมี ผู้ขาเองก็ได้มาขอพึ่งบุญบารมีของเจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดีบ่ว่าจะเป็นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดี ผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดี ให้นำมาปกปักรักษาลูกเต้าเหล่าหลานบ่ว่าสิเป็นทั้ง YouTube หรือว่าทั้งนักข่าวเพิ่นนั่นล่ะญาติพี่น้องลูกเต้าเหล่าหลานได้มาทำมาหากิน หรือว่าสิเป็น สัญจรมาจากทุกตัวแห่งหนตำบลใดก็ดีให้นำไป บันดลบันดาลเพิ่นเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ดูแลลูกเต้าเหล่าหลานเด้อบัดนี้เจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดี ให้ไหลมาเทมาเบิ่งบ่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องอยู่ทุกตัวแห่งหนตำบลใดก็ขอให้เจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดี นำไป จูงจิตจูงใจเพิ่นให้เพิ่นได้มาฮอดมาถึงเด้องวดนี้ผู้ข้าสิมา ปล่อยให้ลูกเต้าเล่าหลานคือสิบ่ได้อุบไว้ดอก ที่ นิมิตความฝันของผู้ข้าว่าให้มาบอกญาติพี่น้องแน่งวดนี้เฮ็ดจังผู้ข้าเองก็สิมาฮอดมาถึง สาธุสาธุ สาธุพุทธพุทธพุทธขออาราธนา สาธุสาธุ อ้าว มื้อนั้นล่ะเด้ออดเอา
สาธุ
มา
สาธุสาธุ คอยติดตามนะคะอาจารย์แมว
ช่วงบ่ายเด้อพี่น้องนะครับผม
ช่วงบ่ายวันพุธนะคะวันที่ 13ค่ะ
เด้อ
อาจารย์แมว ค่าครูค่าคาย ค่าขันบักบิง 376 ค่ะ ค่าพวงมาลัย 90 ค่ะ ป้าทิพย์ Channel นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอให้ท่านเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ร่ำรวยนะคะ ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ ป้าทิพย์ Channel ก็ขอฝากท่าน แล้วก็ได้แนวทางเท่านี้นะคะ วันพุธนะคะ วันที่ 13 ก็มาติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะคะ กับป้าทิพย์ Channel ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ